สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับจีน่าในรายการจีน่ากล้าพูดครั้งที่ 3 ค่ะ อย่างที่จีน่าได้เกริ่นหัวกันไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่า topic ของเราวันนี้คือปิดง่ายกว่าเปิด อะไรคือปิดง่ายกว่าเปิด จีน่าจะพูดเรื่องนั้นให้ฟัง แต่ก่อนเรื่องนั้นจีน่าขอแวบเข้าไปข่าวด่วนเมื่อบ่ายนี้ ทุกคนได้รับข่าวดี จีน่าว่ามันน่าจะเป็นข่าวดีของลูกจ้างบางท่าน แต่มันจะเป็นข่าวร้ายสำหรับนายจ้างนะคะ ถ้าเขาจะทำอย่างนั้นจริงๆ ข่าวก็คือการขยายเวลาของเงิน furlough ค่ะ ที่บอกว่าจะขยายเวลาไปจนถึงจ่ายเพิ่มไปอีก 4 เดือนจนถึงตุลา เขาบอกว่าจ่ายไปถึงตุลา นั่นหมายถึงลูกจ้าง ถ้านายจ้างท่านใดยังคงปิดกิจการอยู่ ยังไม่เปิดกิจการให้คุณกลับไปทำงาน คุณก็จะได้เงิน furlough 80% ของเงินเดือนคุณเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดเราต้องตามดูกันต่อไปในช่วงของสิ้นเดือนนี้ดูว่ากฎหมายจะออกมาว่ายังไง แต่ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่เขายังไม่ทอดทิ้งเรายังไม่ตัดเหลือ 60% เนาะ ส่วนเรื่องที่เกริ่นไว้ก็คือปิดง่ายกว่าเปิด จีน่าหมายถึงธุรกิจของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ธุรกิจและก็กิจการของทุกคน ที่บอกว่าปิดง่ายเนี่ยก็คือในความรู้สึกของนายจ้างแล้วก็ทุกคนเนี่ยเวลารัฐบาลบอกว่าขอร้องให้คุณปิดกิจการนะวันที่เท่านี้ สิ่งที่พวกคุณทำคือคุณสามารถปิดกิจการของคุณได้เลยภายในระยะเวลา 2-3 ชั่วโมง คุณเคลียร์ทุกอย่างปิดประตู จบ ปิดแล้ว แล้วก็รอรัฐบาล support แต่พอถึงเวลาที่เขาบอกว่า เปิดกิจการเนี่ย <laughs> มันไม่ง่ายค่ะ เพราะเขามีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องเปิดมาพร้อมกับ Social Distancing นั่นหมายถึงเปิดมาแล้วต้องดูแลลูกค้าของคุณได้ด้วย ต้องมีการจัดการที่ดี โอ้ยนายจ้างคิดหนักเลยค่ะ จะทำยังไงอ่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อเปิดมาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ภายใต้อำนาจของไวรัสโควิดค่ะ เพราะมันยังอยู่กับเรา มันยังไม่หาย เปอร์เซ็นต์มันยังไม่ใช่ศูนย์ มันยังมีคนป่วยเพิ่ม ยังมีคนเสียชีวิตอยู่ ดังนั้น เราจะเปิดธุรกิจยังไงให้ตัวเราเองและลูกค้าพร้อมทั้งบุคลากรในองค์กรของเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย เนี่ยคิดหนักนะคะ จีน่าได้คุยกับเจ้าของร้านหลายๆท่านมากๆเลย ที่โทรมาบ่นว่าเนี่ยพี่ตัดสินใจปิดร้านอ่ะมันง่ายกว่าเปิดจริงๆ ดังนั้นสั่นคลอนกับชีวิตของลูกจ้างมาก ถ้านายจ้างตัดสินใจปิดนี้ตกงานนะคะ นายจ้างหลายท่านพยายามสู้ค่ะจีน่าเป็นกำลังใจให้นะคะสู้จริงๆหลายท่านคุยกันกับจีน่าอย่างนี้ค่ะว่ามองหาวิธีที่จะปรับเปลี่ยนธุรกิจของตัวเองเช่นมีการมองหา micro social media เพิ่มขึ้นการทำเว็บไซต์ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปให้ดูดีและก็เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นการบริการ Take Away ต้องรวดเร็วทันสมัยนะคะ ต้องมีแฟรนไชส์ไหมในธุรกิจใหญ่ๆอาจจะต้องปรับให้เล็กลงขยายแฟรนไชส์หรือซื้อแฟรนไชส์คนอื่นมา กลุ่มเป้าหมายค่ะต้องหากลุ่มเป้าหมายลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็ต้องเกาะไว้ลูกค้าใหม่ก็ต้องมีทำยังไงอ่ะมันเหนื่อยคิดคนเดียวทำคนเดียวมันละเหี่ยใจจีน่าได้คุยกับน้องคนนึงค่ะแล้วรู้สึกว่าน้องเป็นตัวช่วยที่ดีของธุรกิจร้านอาหารนะคะเพราะว่า หลายท่านบอกว่าพี่ไม่รู้จะไปติดต่อตรงนั้นตรงนี้ยังไงภาษาอังกฤษพี่ยากการอ่านเอกสารพี่ลำบากมากเลย น้องคนนี้เป็นคนไทยค่ะน้องกับจีน่าเนี่ยได้คุยกันมา 2-3 วันนี้แล้วรู้สึกว่า น้องน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีวันนี้จีน่าอยู่ในสายกับน้องนะคะให้น้องแบบมารอว่า น้องทำอะไรยังไงแล้วสามารถช่วยคนไทยนักธุรกิจร้านอาหารไทยในสหราชอาณาจักรได้ยังไงเดี๋ยวคุยกับน้องโจ้ค่ะสวัสดีค่ะน้องโจ้
สวัสดีครับจีน่าครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีนะ
ครับสวัสดีครับผมครับ
พี่ได้เกริ่นบอกแฟนๆเพจไว้ว่าน้องโจ้อ่ะ มีความสามารถนิดนึงไม่นิดแต่พี่ว่ามองว่าเยอะเลยในการช่วยเหลือคนไทยอาจจะเป็นสักข้อสองข้อที่สามารถช่วยให้คนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่กำลังคิดอยู่แล้วคิดว่าทำไม่ได้แต่น้องโจ้สามารถทำให้ได้เนี่ยน้องทำอะไรคะ
อ๋อตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับ ออเดอร์เป็นแอปพลิเคชันนะครับ
อ่า
ออนไลน์ให้กับร้านอาหารครับโดยเฉพาะร้านอาหารไทยครับผม
อ่า ค่ะคราวนี้พี่อยากรู้ก่อนว่าก่อนที่น้องจะมาทำเนี่ยน้องโจ้เป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผมโดนะครับชื่อจริงก็คือจตุรพรจันทร์วิจิตรนะครับผมก็จริงๆผมอยู่อังกฤษมาเนี่ยก็น่าจะประมาณตั้งแต่อายุ15ครับขอไม่บอกอายุดีกว่าก็น่าจะประมาณ10 19ปี10กว่าปีแล้วครับ
โอ้ยอายุพอๆกับพี่นั่นแหละ <laughs> โอเคคราวนี้
ครับ
คืออย่างนี้น้องโจ้ ธุรกิจของน้องโจ้เนี่ยสามารถช่วยเหลือ พี่ๆที่ทำธุรกิจร้านอาหารไทยได้ยังไงบ้าง
อ๋อครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยร้านอาหารเนี่ย ปกติก็มีหลายทางในการกระจายอาหารเนาะเช่นทางdeliveroo Justeat หรือว่าคนโทรมาสั่งเรามีหลายทางแต่ว่าของเราเนี่ยมันเป็นทางเลือกเป็นการจัดการทั้งภายในร้านและภายนอกร้าน
อืม
เป็นระบบ ตัวเดียวเลยที่สามารถจัดการทั้ง ลูกค้าสามารถ book ผ่านระบบนี้ได้หรือว่าสั่งอาหารก่อนที่เขาจะเข้ามากินได้แล้วก็สามารถสั่งอาหารเพื่อมาคอลเลกชันหรือแม้แต่สั่งอาหารเพื่อ Delivery ระบบตรงนี้เป็นระบบตัวเดียวเลยที่มารองรับตรงนี้ได้และสามารถพัฒนาให้กลายเป็นแอปพลิเคชันของแต่ละร้านได้ครับ
หนูหมายถึงแอปพลิเคชันที่หนูหมายถึงนี่หมายถึงว่าพี่พูดแบบพี่ low tech เลยนะพี่มีมือถืออยู่อันนึงพี่อยากเล่นเกมพี่ก็โหลดแอปเกมมาของหนูก็คือเป็นแอปเกี่ยวกับร้านอาหารอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับเป็นแอปพลิเคชันที่โหลดใน App Store ใน Android ได้เลยครับเป็นแอปที่
อ่า
ติดตั้งให้กับร้านอาหารของแต่ละร้านอาหารครับ
อ่า
จะไม่เหมือนกับพวก Justeat และ deliveroo ครับ
อ๋ออ่าโอเค คราวนี้ พี่อยากรู้ว่าน้องเริ่มต้นยังไงถึงมาจับธุรกิจนี้หนูจบด้านนี้มาหรือว่ายังไงคะ
โอ้ยยาวเลยครับครับผมก็เอาสั้นๆประมาณว่า
อ่ะ
ผม ได้เรียน high school ที่นี่นะ
ค่ะ
เรียนเสร็จเนี่ยก็เข้า college แล้วก็ เรียน ปริญญาตรีครับจบทางด้านไอทีแล้วก็ปริญญาโทจบbusiness
อืม
IT ครับผมเป็น
นั่นหมายถึงว่าหนูเขียนโค้ดเองได้
ได้ครับได้ครับ
อ่า
ใช่ครับเขียนโค้ดได้แล้วก็
อันนี้น่าสนใจนะคะอืม
ครับผมก็เลย มีไอเดียครับพอดีมีโอกาสกลับไปอยู่ประเทศไทยด้วย4 ปีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบกลับไปอยู่ประเทศไทยแล้วเราได้ทำงานซึมซับกับโปรแกรมเมอร์เก่งๆแล้วก็
ค่ะ
บริษัทที่ ทำเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์ต่างๆครับ
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสได้มีประสบการณ์แล้วก็สามารถรู้ถึงปัญหาขององค์กรใหญ่ๆ ก็มีหลายองค์กรในเมืองไทยครับเช่นพวก สีเบเยอร์อะไรเงี้ยครับก็เคยที่จะไปทำแอปอยู่ในกลุ่มในทีมที่ทำแอปให้เขานะครับแล้วก็
อืม
บริษัทการแพทย์พวกเทเลโมอะไรเงี้ยครับก็ไปอยู่เป็นทีมเพื่อ ทำแอปพลิเคชันให้กับเขาเป็นบริการหลังการขายครับ
แล้วหนูมีลูกค้าที่นี่มั่งหรือเปล่า
อ๋อมีครับบังเอิญช่วงปริญญาตรีเนี่ยเราได้ทำพวกเว็บไซต์อะไรอยู่แล้วตอนนั้นก็คือแบบยังไม่ได้แบบยังแบบเด็กน้อยอยู่เลยอะครับก็ทำเกี่ยวกับพวกเว็บไซต์ต่างๆครับเริ่มต้น
อ๋อ อ๋อโอเค อ่ะ
แล้วตรงเนี้ยก็จะมีลูกค้า ที่ทำเว็บไซต์กับเราอยู่แล้วใช่ครับ
โอเคงั้นพี่ถามคำถามพี่ยิงคำถามแบบตรงๆเลยนะถ้าพี่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร
ครับ
พี่เห็นอยู่แล้วว่าตามตลาดน่ะมันมี Justeat กับ deliveroo อยู่
ครับผม
ทำไมพี่จะต้องเลือกใช้หนูแทนที่จะต้องมาเลือกใช้บริการของ Justeat หรือ deliveroo หนูดีกว่าเขายังไง นอกจากว่าเราจะสื่อสารภาษาไทยกันได้ง่ายๆแล้วเนี่ย
อ่า ครับผมก่อนอื่นเนี่ยจริงๆผมมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งนะครับอันนี้ขอเกริ่นมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งที่ตอนแรกก็ใช้ Justeat แล้วก็ deliveroo เนี่ยแต่ว่าเขาขาย Justeat เนี่ยเขาต้องเสีย transaction fee เนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 1,000 ปอนด์
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า รู้สึกว่าตัวเองเสียเยอะเขาก็เลย ขอใช้โปรแกรมกับทางเราซึ่งสามารถ save เงินตรงนี้ได้มหาศาลเลยครับ
นั่นหมายความว่าหนูจะบอกว่าหนูถูกกว่า
ใช่ครับถูกกว่าครับแล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ยเป็นของแต่ละร้านซึ่งเป็น unique ครับหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า
โอเค อืม
ทาง deliveroo หรือ Justeat เนี่ยหาลูกค้าให้เราอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วคนที่ออเดอร์อาหารเนี่ย เขาจะเป็นคน local อยู่แล้วจริงๆเขาต้องรู้จักร้านอาหารของเราอยู่แล้วแหละแต่เขาไม่รู้จะออเดอร์ยังไงแล้วเขาก็ไม่อยากโทรด้วย เขาก็เลย
อืม
ถามว่ามีระบบอะไรไหมหรือพยายามไฟเอาเขาก็เลยไปที่ deliveroo ไม่ก็ Justeat อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อใช้ระบบตรงนี้
โอเค อ่ะ
แล้ว ครับประมาณ
ค่ะ ก็น้องโจ้
ครับ
อาจจะเป็น
ครับผม
ตัวช่วยหนึ่งที่ดีมากสำหรับธุรกิจร้านอาหารไทยเนื่องจากว่าตอนนี้แม้กระทั่งตัวพี่เองนะคะพี่มีแฟนพี่มีธุรกิจ อยู่กับผับดังนั้นผับเนี่ยเขาเปลี่ยนระบบแล้วเหมือนกันค่ะเขาไปใช้แอปพลิเคชันเขาสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วด้วยจีน่าดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือตัวเองละ เขาสร้างออกมาว่า มันเกิดอะไรขึ้นในอนาคตกับผับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเราจะเข้าไปแล้วเราออเดอร์แบบไหนนี่คือบริษัทใหญ่ๆทำกันแล้วแต่น้องเนี่ยมาบอกว่าถึงจะเป็นร้านเล็กก็สามารถทำได้ individual ก็สามารถทำได้ลองเข้าไปคุยกับน้องดูเดี๋ยวจีน่าจะให้น้องไปทำงานเพราะน้องงานยุ่งมากสละเวลามาให้พี่จีน่าขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวพี่จีน่าจะ
ยินดีครับ
แท็กที่อยู่การติดต่อของน้องไว้นะในเพจของพี่ใครสนใจเข้าไปคุยกับน้องเพราะว่าจีน่ามองว่าน้องช่วยได้สำหรับหลายๆท่านนะคะลองไปคุยดูอันนี้คือมาแนะนำให้นะจีน่าไม่ได้อะไรดังนั้นถ้าใครสนใจติดต่อน้องโดยตรงได้เดี๋ยวน้องจีน่าจะขึ้นที่อยู่ ที่สามารถติดต่อน้องได้นะคะว่าไปติดต่อทาง Facebook หรือทาง LINE อะไรยังไงกันแล้วแต่เนาะแต่นี่คือหนึ่งตัวอย่างที่บอกว่าทางออกของนักธุรกิจไทยยังมีอีกมากนะคะวันนี้ขอบคุณน้องโจ้จ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะโชคดีนะคะสวัสดีจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะอย่างที่บอกไปเราคนไทยหลายๆคนนะคะช่วยกันหาทางออกช่วยกันหาวิธีการบางคนบอกว่าแม้เราอยู่กับ Justeat กับ deliveroo มานานเนอะเขาก็ใช้บริการเขามานานเขาก็กินเงินเราไปเยอะเหมือนกันลองคุยกับน้องดูค่ะไม่เป็นไร เปลี่ยนไม่เปลี่ยนขึ้นอยู่กับคุณแต่น้องไม่ได้ทำด้านเดียวเนาะน้องมีรับทำอีกหลายด้านทั้งเมนูทั้งเว็บไซต์ก็ลองไปคุยกันดูค่ะเป็นทางเลือกให้นะคะไม่ได้บังคับแล้วก็จะบอกว่ามาโฆษณาให้จีน่าไม่ได้ค่าโฆษณาเนาะแค่รู้สึกว่า ก็อยากช่วยหลายๆท่านให้ปลดล็อกทางความคิดได้ว่าตอนนี้อาจจะตันไม่รู้จะไปทางไหนนี่เป็นหนึ่งตัวช่วยค่ะ สำหรับคำถามที่ถามเข้ามานะคะมีคนถามว่าแพงไหมหนูผ่อนได้ไหมคุยกับน้องโจ้เลยค่ะจีน่าไม่รู้เหมือนกัน ทิศทางของธุรกิจจะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนหลังปลดล็อกนะคะหรือว่าพี่น้องชาวไทยตั้งรับกันหรือยัง นั่นน่ะสิตั้งรับกันหรือยังจีน่าตั้งรับมานานแล้วคนอื่นตั้งรับกันหรือยังคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า ถ้าเราจะนอนรอเงินเฟอร์โลนะ คือวันนี้หลังจากที่ข่าวออกมีพี่เจ้าของธุรกิจประมาณ2ท่านโทรมาหาจีน่า แล้วก็เราก็คุยกันอย่างเมามันว่า พี่รอให้เขาสั่งเปิดแล้วพี่ก็จะเปิดธุรกิจ ร้านอาหารพยายามปรับปรุงร้านอาหารให้ สามารถกลับมารองรับลูกค้าได้ สำหรับอีกท่านหนึ่งบอกว่าสามารถอยากจะกลับไปเปิดเป็น Take away ตอนนี้แต่เนื่องจากไม่รู้ว่าเชฟที่อยู่ด้วยเนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นขึ้นอยู่กับ ทุกคนค่ะว่าจะให้ความร่วมมือกับนายจ้างไหมแล้วนายจ้างเองเนี่ย ให้ความมั่นใจกับลูกจ้างได้มากน้อยแค่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้น จะลองเปิด แล้วค่อยปิด หรือจะยังไงต้องรอดูกฎหมายที่เขาจะออกมานะคะในช่วงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้าว่าเขาจะทำยังไงมีกฎอะไรเพิ่มเติมไหมกับเงินเฟอร์โล 80% ที่ขยายเวลาให้เราอีก4เดือนจีน่าคิดว่าเขาต้องมีเงื่อนไขแหละเขาคงไม่ให้เงินเรามาแบบนอนตีพุงเล่นสบายๆเนาะข่าวนี้ออกมาเนี่ยคนไทยรู้สึกปลื้มปิ่มนะแต่ฝรั่งเขาไม่ค่อยปลื้มปิ่มด้วยอ่ะ ฝรั่งเขารู้สึกว่าเขาอยากทำงาน คนไทยหลายท่านก็อยากจะกลับไปทำงานแต่หลายท่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้ 80% มันนอนอยู่กับบ้านมันก็สบายใจดีนะ คุณไม่มีหนี้มีสินไงลองคุณมีหนี้มีสินสิคุณจะรู้สึกว่า 80% มันไม่เพียงพอเพราะพวกเราเนี่ยต่อให้ทำงาน 100% ได้รับ 100% เราก็ต้องการ 110% ค่ะเพราะ เรามีอะไรที่ต้องใช้แล้วคนไทยใจดีเนาะเราไม่ได้ทำงานเพื่อเลี้ยงดูตัวเราเองแต่เราทำงานเลี้ยงดูคนในครอบครัวด้วยดังนั้น100ก็ไม่พอ นะคะทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าคนไทยหลายๆท่านถ้าบอกว่านอนรอมันนอนรอไม่ได้นะคะเพราะคำว่า 0% ของไวรัสเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนถ้าคุณจะรอ 0% เนี่ย คิดว่าเกือบ2ปีมั้งคะดังนั้นช่วงนี้เราต้องอยู่แล้วต้องปรับตัวกับมันให้ได้จีน่ามีความคิดอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าคุณออกไปข้างนอกคุณก็ต้องปรับตัวแล้วก็ดูแลตัวเอง มนุษย์ตอนนี้มีคำใหม่คำหนึ่งที่ตอนนี้เป็นโหคำฮิตในโลกโซเชียลนะคะว่า new normal new normal คืออะไร ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาใหม่ๆ แต่ทุกคนรับได้และปรับตัวเข้ากับมันได้เนี่ยแหละค่ะ อย่างเช่นเกิดวิกฤตโควิดตอนนี้ หลังจากนี้เราจะรับกับสภาวะแบบนี้ได้ เราอาจจะคุ้นเคยหลายคนบอกเมื่อก่อนใส่ แมสคาดปากไปเนี่ยเรารู้สึกไม่คุ้นเคย ปัจจุบันเราก็สบายดี ถ้าไม่ใส่สิรู้สึกแปลกนะ นี่สำหรับคนไทยและคนเอเชีย แต่ฝรั่งตอนนี้ถ้าไปบอกเขาว่าให้เขาใส่เขารู้สึกอึดอัด อันนั้นเขายังไม่ normal สำหรับเขา แต่ในอนาคตเรื่องพวกนี้มันจะเรียกว่า new normal ค่ะ เราจะปรับตัวได้และเราจะอยู่กับมันได้นะคะ มีคนถามมาว่าพี่อยากเปิดแต่ลูกน้องกลัวโรคไม่อยากมาทำงานจะทำอย่างไรกันดี โอ้ <laughs> น่าสนใจเชียว ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ถ้า คุณอยากเปิด คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณมีสิทธิ์ตัดสินใจค่ะ คุยกับ ลูกจ้างนะคะ ถ้าลูกจ้างไม่อยากมาทำงานถามเหตุผลเขาได้นะคะ ว่าทำไมถึงไม่อยากมาทำงาน กลัวการเดินทาง กลัวเชื้อโรค หรือว่าลูกจ้างคนนั้นร่างกายเสี่ยง หมายถึงสุขภาพไม่ดี ถ้าออกมาติดโรคแล้วอาจจะแบบ ป่วยแล้วก็เจ็บหนักเลย ต้องดูเหตุและดูผลนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคุยกันค่ะ แต่ถ้าคุณแข็งแรงบึกบึนดีนะคะ เช้าเก็บผักเย็นเก็บหญ้าเนี่ย ออกไปออกกำลังกายฟิตปึงปังเลย แต่พอเวลานายจ้างบอกว่าจะเปิดร้าน แต่คุณบอกไม่อยากเปิดกลัวติดโรคนั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่เหมาะและควรนะคะ ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากทำงานนายจ้างเขาอยากเปิด เขาก็พร้อมที่จะจ้างคนอื่นมาทำงานค่ะ ดังนั้นถ้าเขาจ้างคนอื่นมา คุณก็หมดสิทธิ์ได้ furlough เหมือนกันนะคะ เพราะถือว่าคุณไม่ให้ความร่วมมือกับเขา เขาก็มีสิทธิ์ notice คุณออกเหมือนกันนะคะ ดังนั้น คำว่า notice ออกคุณของคุณตอนนี้มันมีสิทธิ์เสมอนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณได้ furlough แล้วคุณจะไม่ตกงาน มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองและนายจ้างด้วยคุยกันดีๆนะคะ จีน่าย้ำหลายครั้งว่าเราคนไทยด้วยกัน มีอะไรคุยกันได้ค่ะ มีอีกเรื่องนึงนะคะ มีคนฝากถามมาเรื่องปิดปิดเปิดเปิดก็คือ สมมุติว่า ตัดสินใจที่ต้นเดือนหน้าจะเปิดร้านเพื่อขาย Take Away แต่เปิดไปแล้วเนี่ย 15 วันเรารู้แล้วว่าธุรกิจเราไปได้ไม่สวยไม่ดีพอ ปิดได้ไหม แล้วถ้าปิดแล้วลูกจ้างจะยังได้เงิน furlough อยู่ไหม ก็ปิดได้ค่ะ แล้วลูกจ้างก็กลับไปขอ furlough ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนายจ้างก็จะต้องให้รัฐบาลให้ HMRC approve ได้นะคะว่า คุณเปิดแล้วปิดจริง ปิดด้วยสาเหตุอะไร แล้วหลังจากปิดเนี่ยคุณจะต้องไม่มีการดำเนินการใดๆกับธุรกิจนะคะ นั่นหมายถึงปิดให้สนิทนะคะ แล้วก็กลับไปเริ่มกระบวนการขั้นตอนการขอ furlough ใหม่ค่ะ ซึ่งนั่นทำได้เพราะคุณพยายามเปิดแล้ว แล้วก็ธุรกิจมันไม่ดีจริงๆ แต่จีน่าเชื่อว่าไม่มีใครอยากเปิดเปิดปิดปิดนะคะ ดังนั้น ก็ต้องสู้กันถึงที่สุดค่ะ คนไทยเลือดนักสู้เนาะจีน่าขอเอาคำถามที่มีคนฝากไว้หลังไมค์มาถามนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับ เงินกู้ธนาคารที่รัฐบาลจะเป็นฝ่าย support ให้ 1 ปีนะคะ จำนวนที่ว่าสูงสุดถึง 50,000 ปอนด์ ถามกันมาเยอะมากมายเชียวค่ะว่า จะเงื่อนไขอะไรยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นจีน่าบอกเลยนะคะว่าไม่มีใครตัดสินใจแทนได้ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมาในรูปแบบไหน ดีมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาใดๆมาก่อนหรือเปล่า credit score ของ business คุณเนี่ยดีหรือไม่ดียังไงนะคะ แล้วก็มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างค่ะในการพิจารณาว่าจะได้หรือไม่ได้จีน่าตอบให้ไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าจะถามว่าควรยื่นดีไหม จีน่าก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะดำเนินธุรกิจต่อไปแล้วต้องการเงิน support จริงๆ ควรยื่นค่ะ ถ้าคุณต้องการเงิน support จริงๆ แต่นั่นหมายถึงว่ายื่นไปแล้ว คุณได้เงินมาแล้ว คุณต้องเอาเงินไปพัฒนาธุรกิจของคุณ แล้วก็ดำเนินธุรกิจคุณต่อไป แล้วคุณก็ต้องแบกรับภาระหนี้สินก้อนนั้นของคุณให้ได้ด้วยนะคะว่า พอคุณได้เงินจากรัฐบาลจากธนาคารมาแล้วเนี่ย คุณจะปิดธุรกิจของคุณไม่ได้จนกว่าคุณจะโปะเงินก้อนนั้นหมดนะคะ ต้องคิดดีๆว่าได้เงินมาแล้วจะ continue บริษัทตัวเองต่อไปไหมนะคะ ดังนั้นถ้าใครคิดว่ากู้มาเสร็จแล้วปิดบริษัทหนี <laughs> อย่าชี้กี้เขาตรวจสอบค่ะ ธนาคารเขาไม่ยอมให้คุณปิดบัญชีง่ายๆนะคะ เหมือนกันถ้าเปิดธุรกิจแล้วจะปิดธุรกิจเนี่ยมันต้องมีการแอปพูฟหลายอย่างนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆเปิดแล้วก็อยู่ๆปิดไม่ใช่ของเล่นเนาะเราลงทุนกันเยอะ สำหรับวันนี้ หลายท่านที่มีคำถามฝากไว้นะคะ เดี๋ยวจีน่าจะเข้าไปตอบคำถามให้นะคะ แล้วก็ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ ยังไงกลับมาพบกับรายการจีน่ากล้าพูดได้ทุกวันอังคารตอน 2 ทุ่มค่ะสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย